สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็วันนี้ยามเช้าครับ ก็หัวหน้าจร๊ยจะ ไปวางท่อนะ ไม่รู้ว่าจะไปวางท่อที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมตอนต่อไปนะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามหัวหน้าจร๊ย เอาวันนี้ขับรถเครนไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะไปวางท่อที่ไหน จะไปส่งท่อที่ไหนนะพี่น้องนะ เอากี่ท่อนเนี่ยลูกพี่หกท่อน หกท่อนครับ จะไปส่งเขาหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะครับยามเช้านะพี่น้อง แก้ว เดี๋ยวเราก็จะไปกับหัวหน้าจร๊ยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะไปตามดูกันครับว่าหัวหน้าจร๊ยจะไปที่ไหนครับ ยังไม่บอกหัวหน้าจร๊ยว่างั้น <laughs> ฟรีป่ะ อ้าวจังไหนนี่ อ้าว นี่เบิร์นยางเบิร์นยาง เนี่ยโฟกลิฟต์ถ้าวิ่งถ้าพื้นไม่เสมอเนี่ยลำบากครับ นี่กระเด้ากระเด้ากระเด้า
ส่งคนทาง
ส่วนมากก็จะวิ่งกับพื้นปูนะง่ายครับ ถ้าวิ่งกับพื้นดินนี่จะยากหน่อย เพราะพื้นไม่เรียบนะ
ถ้าพื้นที่มันไม่เรียบ
ใช่ วันนี้ก็ใส่เสื้อตามน้ำซิ่งครับ โปรโมทช่องให้เสื้อตามน้ำซิ่ง
ไอ้นายนี่ยกมือไปได้ นี่คน อ๋อเขามีคนงานใส่
คนงานไปหน่อย
งานใส่นะครับ
อ่ะ6ท่อนครับ เอาไป6ท่อน เดี๋ยวเราจะไปตามดูกันว่าหัวหน้าจร๊ยจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกับหัวหน้าจร๊ยนี่แหละ ปึ๊บ ปึ๊บ ลองครับกันไหลกันไหล ต้องกันไหลดีๆนะครับ ถ้าหัวหน้าจร๊ยขับนี่ อะไร สายไฟ เ
นี่แบตใหม่
ดี๋ยวเราก็จะไปกับหัวหน้าจร๊ยเลย ไปครับ ไปเลยป่ะ นี่ครับ เกียร์อะไร เขามีคนงานวางป่ะ
นี่
ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนครับรอติดตามคลิปตอนต่อไป <laughs> แก่ก็ไม่มี <laughs> โอ้มีมูลี่ด้วยนะคันนี้ ยาวสีเหลืองด้วย อันนี้รถไถก็ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับก็รอช่างมาตอนเช้านี่แหละไม่รู้ว่าเสร็จไหมวันนี้ รถแรงครับ หัวหน้าจร๊ยขับสยางไม่ต้องห่วงพี่น้องนะ
หัวหน้าจร๊ยไปไหนก็ต้อง
ผู้สาวปั๊มคือสวยเท่หน่อยเนี่ย
เมียเขา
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 เมียเข้าเอ้าดับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาบินก่อนเลยเนาะ
เออรถตะเยยมาได้นี่ โอ้ เนี่ยวันนี้ใส่เสื้อตำดำซิ่งด้วย พี่น้องนะ นี่ เป็นแถวเลย <laughs> อันนี้ก็ไปกับเซเนตครับ
เรา
เซเนตไปด้วยครับ
ไปครับพี่น้องไปหาคลิปก่อนครับ
ไม่มีคลิปลงแล้วครับ ไม่รู้หัวหน้าโจโรไม่ยอมบอกนะว่าจะไปที่ไหนครับ ก็รอติดตามชมตอนต่อไป อันนี้ก็ติดตามสถานการณ์ครับแล้วกลับมาอาจไม่แน่อาจจะไปวิ่งดินนะพี่น้องนะ รถไถก็น่าจะประกอบเสร็จหรือเปล่าตอนเช้าเขาจะไปดูก่อนว่าทำเสร็จยังครับ
เมื่อกี้ช่างมาดูอยู่
ใช่ไหม
เมื่อกี้ ช่างนั่นน่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บริษัท ของหัวหน้าโจโรยนะครับ ตะเยยไปไหนอ่ะรถจอดนี่ไหม แม่รถตะเยยไหม
คืออยู่
ใช่ไหม
ใช่อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าโอ้แต่มันก็สีมันก็หลายคัน
สีมันซีดเด้ของตะเยยมันสีแจ่มเด้
ฮะ อ๋อจรุก <laughs> อ๋อ อะไร
ทำไม อะไร
หมู
หมู ทำไม
หมูนะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องนะ ว่าหัวหน้าจร๊ยไปที่ไหนครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ